นี่คือเจดีย์ศรีบัญธรจากมุมไกลหน่อย วัดพญาช้างร้องหรือวัดภูม่านฟ้าตำบลสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ วัดนี้สร้างได้7 ปี แต่เจดีย์นี้สร้างได้ วัดนี้สร้างได้15 ปี เจดีย์นี้สร้างได้7 ปี เป็นเจดีย์ที่น่าอัศจรรย์มาก น่ามาดูมาชม เห็นแล้วตะลึง ถ้ามาในวันสำคัญศาสนายิ่งตะลึงกว่านี้อีก เปิดให้ชมได้ทุกวัน แต่ต้องเงียบๆ มาเงียบๆ นี่ เดี๋ยวให้ดู ตรงข้ามก็จะเป็น อุโบสถหรือโบสถ์ เรียกพระอุโบสถไม่ได้ พระอุโบสถใช้สำหรับวัดหลวงเท่านั้น วัดราชเรียกว่าอุโบสถหรือโบสถ์ หินทั้งนั้นเลย หินทราย หินศิลาแลงด้วย เนี่ยน่าอัศจรรย์ หินนี้จะหนักกว่าหินกรวดทั่วไป เพราะฉะนั้นสมัยก่อน จะไม่ได้ใช้หินเหล่านี้ จะใช้หินกรวดตามปราสาทหินต่างๆ ใช้หินอีกแบบหนึ่ง แต่สมัยนี้ วิทยาการเจริญก้าวหน้าก็สามารถใช้หินแบบนี้ได้ เพราะว่า เราสามารถขุดจากใต้ดินด้วย แล้วก็ ยกใส่รถ10 ล้อได้ สมัยก่อนมีแต่เกวียน หินก้อนหนักๆนี้ช้างลากไม่ไหว เนี่ย พวกเรียนศิลปากรควรจะมาดู เพราะว่า เป็นศิลปะร่วมสมัย กำลังสร้างอยู่เลย ได้เห็นว่าเขาทำยังไง คือปราสาทหินพนมรุ้ง ปราสาทหิน อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาสร้างเสร็จแล้ว เราไม่ได้เห็นว่าเขาทำยังไง แต่อันนี้เราเห็นอยู่ เห็นกับตา โดยช่างชาวบ้านธรรมดา อันนั้นเป็นอุโบสถ นั่นประตูโบสถ์ในเขตโบสถ์